อ่ะสำหรับถัดมานะคะเขาบอกว่าอยากให้เล่าถึงความน่ารัก หรือ moment ที่เราประทับใจคู่ของเราบ้าง ใครมีความประทับใจในคู่ของเราบ้างไหมเอ่ย อย่าอย่าอย่าแบบแอบสะกิดกัดฟันกันอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ เอาความจริงเอาความจริง
จูบฉันจะทำรูปฉันจูบไปด้วยได้ไหม
moment ประทับใจ
คือเอาจริงแล้วผมอยู่กับน้องตลอดผมประทับใจทุก moment เลยฮะ
อืม
ไม่คือคือคือผมผมชอบความเป็นแบบน่ารักโก๊ะโก๊ะแบบว่ามีความแบบว่า
ขออยู่บ้างไม่ได้เหรอ พี่วิลลี่ค่ะ
แบบลืมของมีความแบบว่า
พี่วิลลี่ขอขอบ้างไม่ได้เหรอ
ไม่ได้คนนี้ไม่ได้ ไม่ไม่คือคือคือเราเจอกันเกือบทุกวันครับ เราเรารู้สึกว่าทุกเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันมันเป็น
อืม
moment ที่ที่สำคัญ
โอ้โ
ตลอดใช่
อยากอยู่ในช่วงเวลาสำคัญด้วยจัง
ห ที่สุดทุกคำเลย
ใช่ครับ
นี่
อยากอยู่ในช่วง
แล้วแล้วพี่พี่เซ้งพี่เซ้งมีอะไรอยากบอกไหมคะพี่เซ้ง
เป็นพี่เซ้งแล้วก็น้องบิลลี่ว่าดี
อ่า
ผมชอบผมชอบ
พี่วิลลี่สองขวบแปดเดือนค่ะ
คือ ถ้าสิ่งที่ประทับใจใช่ไหมครับ
ค่ะ
คงจะเป็นครั้งแรกที่ได้เจอพี่เขาครับ
แบบว่ารักแรกพบเอ้ย
ไม่คือจริง ๆ พี่เขาอ่ะพี่คือพี่เขาเข้ามาทักแล้วเขาเข้ามาถามมาคุยแบบเฮ้ยจำได้ไหมเราเคยเจอกันแล้วเราแบบ
คุณคะถ้าหนูล้มไปข้างหน้าแล้วคนทักทุกคนไม่
เราเราดีใจอะครับ ด้วยความที่เราได้เจอพี่เขาครั้งแรกแล้วพี่เขาให้ความสบายสบายเป็นกันเองกับเราด้วยการแบบน้องชื่ออะไรจำจำได้ไหมที่แบบเราเคยเจอกัน
อืม อืม ค่ะ
น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
น้องชื่อ
โต๊ะครับน้องชื่อโต๊ะครับ
ฉันไม่เอาเขียน
เฮ้ยมุ้งมิ้งตลอดนะคะอ่ะคู่อื่นกันบ้าง moment ความประทับใจคู่ของเราอุ้ยอุ้ยเป็นยังไงบ้าง
วันนี้มันคือ
ก็
เอ่ย
พี่ผายยืน
ประทับใจความประทับใจแรกเลยเนาะเป็นครั้งแรกที่เจอกันครับ